Social Data นะครับก็คือข้อมูลที่เราได้จาก Social Media หรือว่าสังคมออนไลน์นะครับของเราเองนะครับที่จะเป็น Data ที่มาจากผู้บริโภค เขาพูดคุยอะไรกันอยู่ เขา engage กับเรื่องอะไร คอนเทนต์ไหนดี Influencer คนไหนกำลังมานะครับข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยได้รับ Insight ใหม่ๆนะครับรวมไปถึงได้รับวิธีการทำการตลาดใหม่ๆ และที่สำคัญเลย Social Data นั้นเป็นข้อมูลที่เราสามารถเก็บเกี่ยวมาได้นะครับมีทั้งรูปแบบของฟรี และรูปแบบของการใช้ tools ที่มีประสิทธิภาพในการดึงมาทำ Insight ครับ ต้องบอกว่าวันนี้ธุรกิจของเราเนี่ยขับเคลื่อนด้วยเรื่องของการฟังเสียงของผู้บริโภค การฟังว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผู้บริโภคกำลังพูดคุยถึงเรื่องอะไรอยู่ เขามีแนวคิดอย่างไรบ้าง จากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยที่เราจะกว่าจะได้ยินเสียงผู้บริโภคนั้นนะครับบางทีเราต้องไปทำการสัมภาษณ์นะครับเราต้องไปทำการ research เนี่ยซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้มีเวลาที่ต้องไปสัมภาษณ์ขนาดนั้น บางอย่าง Social Data เนี่ยมันเกิดเร็วมาก วันนี้ 2 วันนี้กลายเป็นเรื่องของ Real Time Marketing เป็นเรื่องของเทรนด์ที่เราพลาดแล้วพลาดเลยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยทำให้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกลเม็ดกลยุทธ์ tactic การทำการสื่อสารการทำโฆษณาหรือแม้กระทั่งการทำคอนเทนต์เนี่ยให้การตลาดของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ไฮไลท์ของ Social Data เนี่ยแน่นอนว่าเราจะมี 2 วิทยากรนะครับ ก็คือตัวของคุณต่อพุทธศักดิ์จาก Wisesight ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Data Research นะครับเข้ามาเล่าให้ฟังถึงการใช้ Social Data และ Social Listening Tool เนี่ยในการดึงข้อมูลครับ เพราะนั้นคุณสามารถที่จะเรียนรู้ไปรู้แท็กติกเทคนิคจากเจ้าของแพลตฟอร์มตัวจริง และตัวผมเองครับบีสโรจน์ เลาหศิริเนี่ยในมุมของนักการตลาด และเป็นที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดเนี่ยจะมาให้แนวคิดวิธีการที่จะถอดรหัส crack insight แล้วก็ analyze เนี่ยในสายตาของนักการตลาดครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจาก 2 คนมาประกบกัน คุณก็จะได้ทั้งในเรื่องของวิธีการดึง Data และวิธีการมองวิเคราะห์และนำไปใช้แบบนักการตลาดครับ คลาสนี้พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับนักการตลาดที่จะก้าวให้ทันโลกของโซเชียลมีเดียการใช้เสียงของผู้บริโภคมาขับเคลื่อนกลยุทธ์ทางธุรกิจ การตามให้ทันเทรนด์และการปรับกลยุทธ์ให้มีประสิทธิภาพ คุณต้องเรียนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้ว Social Data Social Listening Tools ต่างๆเนี่ยมันสามารถมาขับเคลื่อนธุรกิจคุณได้ดีกว่าที่คิดพลาดไม่ได้แล้วครับ มาเจอกันนะครับวันที่ 26 และ 27 พฤศจิกายนนี้นะครับที่ Digital Tips ก็สมัครกันเยอะๆนะครับ